สวัสดีครับทุกท่าน มาสำรวจโบราณสถานกันต่อนะครับ นี่เลยนะครับ ตามที่ผม mark ไว้ในแผนที่ โบราณสถานลองโคสนะครับ นี่เลย จุดเริ่มต้นเรานะครับ จะอยู่ที่กองไฟ ให้เราวิ่งตรงไปเลยนะครับ ด้านข้างของโบราณสถาน
Okay, time to take a look around.
วิ่งเลียบมาด้านซ้ายเลยนะครับ กระโดดเกาะไต่ไปเรื่อยๆครับ หลังจากระเบิดกำแพงแล้วนะครับ เราจะเห็นคันโยกนะครับ สวิตช์อยู่ช่องกำแพงนะครับ ให้ดึงครับ แล้วก็รีบมาเกาะเพื่อขึ้นชั้นสองนะครับ
Aha, there's a crate up here.
หลังจากนั้นก็ดึง
This switch controls those red lights and rails up there.
ลังลงมาครับ ให้เราเข็นลังนะครับ เข็นลังลงมา
There we go.
ดึงผ่านร่องน้ำมาเลยครับ
Right on top of it.
แล้วก็เข็นต่อไปนะครับ ผ่านช่องประตูนี้ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะครับ ให้เราเข็นลังเนี่ย เข้าลิฟต์ไปเลย
This could help. I think this is an elevator.
ลิฟต์มันยังจะใช้งานไม่ได้นะครับ ให้เราวิ่งออกจากประตูมาขึ้นบันไดมาทางด้านซ้ายนะครับ จะมีเซลล์พลังงานอยู่ตรงนี้นะครับ
This thing's losing its charge fast.
There.
อ่า ตอนนี้ลิฟต์ใช้งานได้แล้วนะครับ
Power's restored.
ให้เรากดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสองครับ
It's working.
หลังจากขึ้นชั้นสองมาแล้วนะครับ ให้เข็น เข็นลัง ออกมาไว้ด้านหน้าลิฟต์นะครับ แล้วเราก็มาปีนขึ้นไป
There's a relic inside the tower, but how to get in there? Okay. Where to
มาจุดนี้นะครับ แล้วก็ล่อนลงไปเอาลังที่สอง
A crate. Could be useful. The relic I saw in the tower should be up above. Gotta find a way up there.
เสร็จแล้วให้เราขึ้นชั้นสองนะครับ ไปเข็นลังที่หนึ่ง ลงไปในช่องลิฟต์ครับ
Down it goes. Okay. I think I'm getting there.
แล้วเราก็ใช้งานลิฟต์ขึ้นไปชั้นสองอีกทีนึง ดึงช่องลมในลิฟต์นะครับ เพื่อกระโดดปีนขึ้นไปด้านบน ถ้ากระโดดไม่ถึงก็ขยับลังนิดนึงนะครับ
Made it.
เรียบร้อยครับ เจอเครื่องประดับแล้วครับ
Another relic. There's data on it. I think this might have come from Las Vegas. Might be a good idea to head back there.